ฉัน support โยเกิร์ตเรื่องนี้ต้องถึงหูโยเกิร์ตฉันพูดเลย
Support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง
ถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ตก็ถึงหูอีกคนหนึ่งอะชีวิตหนูจะดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อพี่ และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดีเฮ้ยจากใจฉันพูดเลย หนูโชคดีมากค่ะจบค่ะ
กาละแมพิธีกรชื่อดังออกมาให้กำลังใจโยเกิร์ตหลังจากที่เลิกลากับพีเคพร้อมกับแย้มประโยคเด็ดชีวิตหนูจะดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ไปติดตามเรื่องราวนี้กันค่ะ
เป็นกำลังใจเขาอยู่ support ฉันพูด
support ใคร
โยเกิร์ตดิ
พูดงี้เลยเหรอ
เออดิกล้าพูดเลย
พี่แม่เขาพูดว่าเขา support โยเกิร์ต
ฉัน support โยเกิร์ต
หนูก็ support โยเกิร์ต
เจงเจงเจง
เรามา support โยเกิร์ตกันเถอะทุกคน support โยเกิร์ต support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่งไป
support พอ ใช่ support โยเกิร์ต
support เลขหนึ่ง support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง
คนลุกคนลุก
support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง
เรื่องนี้ต้องถึงหูโยเกิร์ตฉันพูดเลย
support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง
ถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ตก็ถึงหูอีกคนหนึ่งอะ
แล้วเดี๋ยวพี่แม่
หนูจะมีสิ่งดีๆเข้ามา
เดี๋ยวก็ดราม่าหรอก
หนูจะมีสิ่งดีเข้ามาจริงๆ
support โยเกิร์ต
เชื่อพี่เชื่อพี่
support โยเกิร์ต
เชื่อพี่
support โยเกิร์ต
ตกลงกูขายของหรืออะไรวะแม่งโปรข่าวไม่รู้จะอ่านอะไรมีอยู่ข่าวเดียวครับถูกไหมวันสองวันเนี้ย feed ข่าวไม่รู้จะอ่านอะไรเลยขนาดไม่ได้ดูยังเด้งขึ้นมาเลย ชีวิตหนูจะดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อพี่ และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดีเฮ้ย หนูโชคดีมากค่ะ
เบาๆ ประโยคประโยค
ไม่ต้องก็เนี่ยพูดเลยฮะหนูโชคดีมากค่ะจบ จากใจฉันพูดเลย หนูโชคดีมากค่ะจบค่ะ
เราย้อนไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดว่าการที่กาละแมพิธีกรชื่อดังออกมาให้กำลังใจโยเกิร์ตถึงเป็นกระแสได้มากขนาดนี้ไปดูคลิปที่สรุปให้กันเลยค่ะกาละแมพัชรศรีเบญจมาศได้ออกมาให้กำลังใจโยเกิร์ตณัฐชาบุญประชมหลังจากที่เจ้าตัวประกาศปิดฉากชีวิตคู่กับพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรกลายเป็นกระแสฮือฮาสนั่นโลกออนไลน์โดยทางกาละแมได้ให้กำลังใจโยเกิร์ตขณะที่ไลฟ์สดขายของพร้อมอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจให้ support เพราะเรื่องนี้ต้องถึงหูน้องเขาโดยหากไม่ถึงหูน้องเขาก็ต้องถึงหูอีกคน โดยกาละแมย้ำว่าหนูจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเชื่อพี่ โดยขณะกล่าวประโยคนี้เจ้าตัวถึงกับทุบอกไปด้วย โดยกาละแมได้กล่าวประโยคเด็ดว่าชีวิตหนูจะดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อพี่ และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดี หนูโชคดีมากจากใจ ฉันพูดเลย หนูโชคดีมากค่ะ จบการออกมาให้กำลังใจในครั้งนี้กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์อย่างมาก มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างคับคั่ง โดยส่วนใหญ่เลือกที่จะสนับสนุนการกระทำของกาละแมอย่างมาก ย้อนกลับไปสักนิดนึงสำหรับดราม่าในเหตุการณ์ครั้งนี้ที่กลายเป็นประเด็นใหญ่เลยค่ะ นั่นก็เพราะว่าทางฝ่ายกาละแมนั้นเคยคบหากับพีเคนานถึง2ปี ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะเป็นคนประกาศบอกเลิกไป ซึ่งทั้งฝ่ายชายก็ออกมาเปิดใจบอกว่าสาเหตุการถูกสลัดลักไปนั้นไม่เกี่ยวกับมือที่3แต่เป็นข่าวกับสาวคนหนึ่งแต่ทุกอย่างล้วนมาจากตัวเองไม่ยอมรีบแก้ไขปัญหากันตั้งแต่ต้นโดยในอดีตนั้นพีเคได้พูดถึงกาละแมไว้อย่างน่าสนใจว่าด้วยความที่งานเยอะด้วยกันทั้งคู่ทำให้เวลาเจอกันไม่ค่อยมี เจอกันบางทีก็ทะเลาะกัน พอมีเรื่องคา ใจกันผมก็ไม่รีบแก้ไขตั้งแต่ตอนนั้นด้วย ปล่อยให้มันเป็นดินพอกหางหมู อีกอย่างด้วยความที่เราทั้งคู่เป็นคนคิดไวทำไว มุ่งมั่นในอุดมคติของตัวเองและทัศนคติไม่ตรงกัน แต่ทุกคนก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองได้ เพราะผมรักเขามาก โดยพีเคได้กล่าวถึงกาละแมไว้ในอดีตว่าจะไม่ยอมเลิกกับเธอง่ายๆ เพราะกว่าจะจีบติดก็ยากเหมือนกัน ที่สำคัญตลอดเวลา 2 ปีที่คบกันมา ยังมีความผูกพันมีอะไรดีๆ ให้รักษาอีกเยอะ โดยฝ่ายชายถึงขนาดที่จะเริ่มนับหนึ่งจีบกาละแมใหม่ ซื้อใจเธอใหม่เพราะว่าเสียใจมากที่ถูกบอกเลิก หวังว่าวันหนึ่งจะได้กลับมายืนเคียงข้างเธอเหมือนเดิม แน่นอนว่าความหวังในอดีตนั้นไม่เป็นความจริง เพราะพีเคก็มีสาวคนใหม่ และก็จบลงด้วยเหตุการณ์เลิกกับโยเกิร์ต จนกลายเป็นกระแสฮือฮาในขณะนี้ หวังว่าชีวิตของโยเกิร์ตจะดังเหมือนที่กาละแมให้กำลังใจนะคะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ